องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะศรีพระยาผู้ใหญ่หมู่ที่3และแขกผู้มีเกียรติและก็ต้องขอขอบคุณ ท่านวิทยากรที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลและก็มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ
พร้อมกับพวกเรานะครับ ครู งงทำไมใช้คำว่าครู เดี๋ยวบอก
เคยเห็นมะ เล่นยาเสพติดยกมือขึ้น คนที่เราไม่รู้จักก็ได้ที่เรายกมือไม่ใช่ว่า คนในบ้านเราจะเล่นให้ยกมือสูงๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากวัยรุ่นทุกๆคนไว้นะคะ ขอให้เราเลิก บุหรี่ไฟฟ้าน้ำกระท่อม กัญชา หมอเอื้องคิดว่า วัยรุ่นใสๆอย่างพวกเรายังคงไม่ไปถึง ยานะคะอันนี้เป็นความหวังของหมอเอื้อง ก็เลยฝากบอกเด็กๆว่า ขอให้วัยรุ่นที่ไปสัมผัสยาเสพติด ตั้งใจเลิกนะคะ
กับคนช็อตคนไม่บายคนติดยาคนผีเข้า เยอะแยะมากมาย เมื่อกี้หมอเอื้อพยายามบอกพวกเราว่าสมองเด็กปอจำ เป็นเด็กดี ไม่ยุ่งเกี่ยว ยาเสพติด
แบบนี้ก็ผิดเหมือนกันแล้วก็คนที่ ส่วนใหญ่จะนำเข้ามาค้าขายบ้านเราจะไม่มี ในประเทศไทยก็มีไม่กี่เจ้า ที่ตรวจพบที่ตรวจเจอส่วนใหญ่จะนำเข้ามา แอบปะปนมากับ
เอาทบทวนหัวข้อคืออะไรลูก ดังๆ1 2 3ทำอย่างไร ว่าตามทำอย่างไร ไม่โรงเรียนของเรา เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็วิธีการก็1 2 3 4 5ช่วยกันคิดนะครับ
อาจารย์หมอยาวันนี้จะมานำเสนอ ทำอย่างไรให้โรงเรียนเราปลอดยาเสพติดครับ ข้อ
ตบมือ
1ติดป้ายโทษของยาเสพติด ข้อ2ติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ ข้อ3รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ข้อ 4 ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ข้อ 5 ตั้งชมรมต้านยาเสพติด 3 มาตรการ 6 มาตรการป้องกันเมื่อมีผู้ค้ายาเสพติด วิธีคิดคือ 1. การแจ้งครู 2. แจ้งผู้ปกครอง 3. แจ้งผู้ใหญ่บ้าน หรือกำนัน 4. แจ้งตำรวจ สายตรวจ 5. แจ้งเหตุทางโทรศัพท์โทร
ให้โรงเรียนของเราปลอดยาเสพติด 1. ปลอดภัยจากบุหรี่ 2. หลีกเลี่ยงจากพอตหรือบุหรี่ไฟฟ้า 3. หลีกเลี่ยงจากยาเสพติด 4. สอนน้องๆอย่าลองของไม่ดี 5. ถอยห่างจากคนที่ติดยาเสพติด 6. หลีกเลี่ยงจากของมึนเมาต่างๆ เช่นเหล้าหรือเบียร์
หยิกชี้ตัวเอง เด็กเกาะจำ เด็กเกาะจำ เป็นเด็กดี ไม่ยุ่งเกี่ยว ยาเสพติด เย้ โอเคนะครับ